เก้าเก้าสี่เจ็ด ค่ะคุณพี่ตัวนี้คุณนายก้นโป่งค่ะคุณนายก้นโป่งหน้ากว้างของกระเป๋าค่ะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะหน้ากว้างสิบสองความสูงค่ะอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งและความหนาค่ะอยู่ที่ สี่นิ้วครึ่งค่ะหูกระเป๋าค่ะจะเป็นกึ่งแบนและกึ่งกลมนะคะตัวนี้หูกระเป๋าค่ะหิ้วหรือคล้องแขนสวยมาก ให้ดูอีกหนึ่งทีหิ้วหรือคล้องแขนสวยมาก สะพายเข้าไหล่ได้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้รอบวงแขนเหมือนเดิมคือสิบแปดนิ้วนะคะสิบแปดนิ้วหูกระเป๋าพับลงได้ค่ะและมีสายสะพาย crossbody ให้ซิปปากบนหนึ่งเส้นค่ะตัวนี้เปิดไปด้านในค่ะคุณพี่ สายสะพายแถมหนึ่งเส้น ช่องใช้งานค่ะมีทั้งช่อง pocket ซิปพนังกลางและซิปล้วงหลังนะคะอีกหนึ่งเส้นนะคะตัวนี้กระเป๋าสตางค์ยาวแปดนิ้วแปดนิ้วครึ่งใส่ได้ค่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสายสะพายยาวหนึ่งเส้นนะคะตอนนี้สีพร้อมส่งค่ะมีอยู่หกสีขออนุญาตสะพายให้ดูด้วยเผื่อคุณพี่ท่านใดอยากจะดูตอนที่สะพายนะคะรหัสเก้าเก้าสี่เจ็ดค่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณพี่ลืมให้ดูซิปหลังตลอดเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกระเป๋าร้านกัญญาจะมีซิปหลังนะคะจะมีซิปหลังนะอ่ะคุณพี่ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บอ่านะคะความลึกอยู่ที่สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งนะสายสะพายยาวค่ะปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะตัวนี้อ่าสะพายก็สวยหูกระเป๋าคือมันพับลงได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสบายนะคะสะพายก็สบายอยู่นะรหัสเก้าเก้าสี่เจ็ดค่ะสีพร้อมส่งวันนี้นะคะมีหกสีพร้อมส่งสีโทนเขียวค่ะจะมีสองสีนะคะคือสีมัทฉะและสีมิ้นท์ค่ะคุณพี่สีเขียวมิ้นท์ถัดไปค่ะคุณพี่สีที่สามค่ะสีส้มงานกระเป๋าสีสีของกัญญาพิสูจน์แล้วจากการขายมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไปถ้า มันไม่สวยจริงถือแล้วมันไม่จึ้งจริงนะคะกัญญาขายไม่ได้ยาวนานขนาดนี้เพราะฉะนั้นเวลากัญญาแนะนำคือมั่นใจสุดๆค่ะคุณพี่นะแล้วลูกค้ากัญญาช่วยกันพิสูจน์ในหลากหลายประเทศทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะคุณพี่เพราะฉะนั้นได้รับการพิสูจน์มาแล้วค่ะว่าสะพายสวยจริงทุกสีค่ะ